ซื้อมาเผื่อลูกพี่ใบนึงด้วยเดี๋ยวพี่หิว ลูกพี่กินไปแล้ว
ไม่ได้กินไอ้กล้วยเดี๋ยวก่อน
ลูกพี่เรียบร้อยแล้ว เจอในตรวจแซวแล้วในตรวจบอกกินตลอด
เฮ้ยไอ้นิ้งไอ้นิ้งมา
ฮะ
ไอ้นิ้งมันมา
ไม่มา
มาเช้าเห็น
เออก็หนูว่าหนูเห็นอยู่
ผัด มันผัดอะไรอยู่
ก็หนูเห็นอยู่เห็นที่ติดทำอยู่ในตัว
สาวรีย์ครับ
พี่กูรับเยอะนี่หว่ารับเต็มเต็มเลย
ไปหาอะไรนี่
อืม คุณครับ
วันนี้จัดการเท่าไหร่คะ
วันนี้การ
ตรวจสวยไหม
เหลือสิบสามบาท เอ้ยยี่สิบเอ็ดเหลือสิบห้าบาท
นี่ขนาดไหนตรวจขึ้นนะมุมยังไม่ฉีกเลยเดี๋ยวจะตีก่อนตีตรงไหนดี
ฟาดเลยฟาดเลยปะล่ะฟาดหยิกก้นปะล่ะหยิกปะล่ะหยิกปะล่ะก้นน่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไหนมุมตัดให้หนูเนี่ย
ไม่ได้ตัดหมด ลืม
ห่วงแต่กินไง
นี่ขนาดคาหน้าคาตาเลยนะ
เดี๋ยวก่อน ไปตัดกลับกลับตัดไปโอเค
กลับตัดไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำทุกวันน่ะมันจะได้นี่
ป้าเดี๋ยวหนู ตัดตั๋วก่อนเดี๋ยวไม่ตั๋ว
ทำทุกวันจะได้เป็นคนสวยเหมือนพวกหนู
ค่ะ
เออ
ค่ะ ตัดแล้วนะลืมห่วงจะกินไง ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอกันเลยนะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะตามทุกวันเลยแล้วไม่
แล้วถ้าเกิด ขอถามหน่อย
ไม่เจอบนรถนะแต่เจอในเส้นทาง
ขอถามหน่อยว่าถ้าในกรณี ผู้โดยสารน่ะ พนักงานเราไม่แตะบัตรน่ะ มีอะไรไหมแต่
มีโทษนะ
ไม่ไม่ถ้าเครื่องมีปัญหา
ว่ามีคนรายงานนะ มีคนรายงานผู้โดยสารรายงานมา สายเราด้วยเนี่ยเช้า
ไม่ถ้าเครื่องมีปัญหาก็บอกเขาพูดกับเขาไปเลยว่าไม่เป็นไรค่ะ
เครื่องไม่มีปัญหาเครื่องไม่มีปัญหาแต่เขาไม่แตะเขาไม่แตะเลย
อ่ะ
นะ
หมายถึงผู้โดยสารไม่แต่เหรอ
ไม่แตะเลย ไม่แตะเลยขึ้นคนขับคนไหนอ่ะขึ้นกับ
แล้วเขาจะบอกเหรอ หน้าตั๋ว
คนไหนคนขับพูดเลยว่าไม่แตะ ไม่แตะเครื่องเลยเครื่องก็ไม่เสีย
มีคนเคยมีผู้โดยสารกับ ไอ้นี่เคยพูดว่าเอาเครื่องวางไว้หน้ารถ
มีไม่แตะเลยเครื่องก็ไม่ได้พังเครื่องก็ไม่ได้เสียสัญญาณก็มีแต่คนขับมาพูดพูดหลายคนแล้ว
ใช่ ไม่ได้ใช้เครื่องเลย
คนขับพูดหลายคนแล้วกระเป๋าเช้าเนี่ยแหละ
หมายถึงกระเป๋าเหรอ
ให้โดดดูเอา ให้ให้โดดดูเอาแต่ผู้โดยสารน่ะเขาขึ้นมาเขาพูดกับหนูเขาพูดกับหนูว่าทำไม
ไม่แล้วหนูจะ
กระเป๋าคนนี้ถือแต่หนูบอกอ๋อไม่ทราบค่ะหนูไม่ก้าวก่าย
ไม่ถ้าคนเยอะยังไม่เท่าไหร่แต่ว่ามีคนเคยพูดว่าทั้งวันเลยเหมือนเอาเหมือนไปเอาเครื่องมาเฉยๆอะยังไม่ได้แตะไม่อะไร
ไม่แตะไม่อะไรทั้งสิ้น
แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่แตะ
แต่ไม่แตะสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่แตะใหญ่เลย
คือไม่ถือเครื่อง
อันนี้มีความผิดนะ
มีความผิดเพราะเพราะเพราะเงินมันเข้าอ่ะ
ก็ ก็จึงถึงให้บอกให้ในตรวจอะ
ไม่เห็น
จับตาดู
เวลาขึ้นไปอ่ะแต่ละคนก็ไม่ได้สะพายผู้โดยสารขึ้นมาก็ไม่หยิบไปเวลาในตรวจขึ้นอ่ะ เข้าใจอารมณ์นี้ไหมเราก็ไม่เห็นหรอกเวลาเขาทำยังไงอ่ะ
เราเรา เราถึงได้ว่าโอ้อยากเจอในตรวจวันนี้ได้เจอแล้ว
เมื่อเช้าก็เจอที่อู่เจอทุกวัน
ก็เลยถามไง ก็เลยถามว่า
บอกมาเลยเลยหนูจะได้ขึ้นแล้วไปถาม
พูด ไม่เอา เพราะว่าคนนี้ไม่ถูกกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันที่ห้องตรวจนะ
คนนี้คน กระเป๋ากระเป๋าคนนี้ไม่ถูกกัน ไม่ถูกกัน
เนี่ยเราไม่ถูกกับเพื่อนแล้วเราก็มาฟ้องเพื่อน
ไม่ผู้โดยสารเขาเขาถามหนูมา
เคยมีคนพูดถึง
ให้ในตรวจอะ ตรวจเอาละกันไม่เอาเราเขาไม่ถูกกับเราไม่คุยกัน
แต่ไม่รู้อยู่แล้ว
เพราะว่าพี่เมา
ก็คนขับอะพูด
พี่เมาต้องเข้าใจนะเวลาพวกหนูขึ้นใช่ไหมพี่ก็วางไว้อย่างงี้ใช่ไหมพอพวกหนู
อุ้ยหนูก็พายนะ
พอพวกหนูขึ้นมา
ถ่ายรูปได้นะ
บางคนอ่ะบางคนเขาวาง
ไม่ใช่แล้วเราจะรู้ได้ไงถูกไหมว่าเขาใช้หรือไม่ใช้
รู้บางคนเขาวางไว้แล้วพอเราขึ้นมาผู้โดยสารก็ขึ้นมาพร้อมเราเขาก็เดินมาหยิบเครื่องอ่ะเราที่เราเห็นมันเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ พูดถูก ใช่
เราไม่เห็นว่าพฤติการที่เขาเป็นอยู่ตลอดตลอดเขาเป็นยังไง
เพราะ เออใช่พ่อพูดนี่พูดถูกในตัวพูดถูกนี่นี่นี่ ช่องนี้ เพราะว่า ตอนถ้าถ้าในตรวจไม่ขึ้นเขาก็ไม่สบายพูดถูกพูดถูก
อ่ามันเป็นอย่างนั้นบางคนคล้องแขนคล้องมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่แต่กรณีนี้ผู้โดยสารเขาพูดมา
พวกหนูเลยไม่เห็น อืม
แต่มีคนเคยพูดให้หนูฟังนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกใครแต่เขาพูดว่า ไม่แตะไม่เอาไปแตะบัตรอะไรเลย
เหมือนเราปล่อยเอาไว้ให้
ก็สังเกตเอาก็แล้วกัน
พอเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย
เรื่องเก็บบัตร
เออ
เราทำหมดอะ
แตะบัตรก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ได้ไม่ได้เราก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่เรานอกจากว่าเครื่องเครื่องแตะไม่ได้จริงๆอะ
ไม่แตะก็ไม่ได้ ก็ไม่ทำอะไร แบตหมดอะไรอย่างเงี้ยแบตเสื่อมไม่มีที่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกไม่เอา ให้ในตรวจ
จะบอกพี่เอ๋เดี๋ยวเดี๋ยว
หา หาควานหาเอง
บอกพี่เอ๋เรื่องอะไรเรื่องพี่เมาส์เหรอ
และ
เดี๋ยวบอกพี่เอ๋เดี๋ยว
และแล้วตอนเนี้ย เขาก็ไม่ได้อยู่ เขาอยู่นอนโรงพยาบาลพูดแค่เนี้ย ให้หาเอา นอนโรงพยาบาลให้ไปถามห้องตั๋วเอา พูดแค่เนี้ย
ขับจอค่ะ
จะบอกว่าหนูก็พูดนะไม่บอกเพราะว่าไม่ถูกกัน
หนูไม่บอกหรอก
เกือบตกกันนะเกือบตกกันนะ
คนขับบอก คนขับฟังไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่อยู่ของว่า หนึ่งศูนย์ไม่หนึ่งแปด ไม่
เราอะแตกหมดแล้ว
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
ขนาด ขนาดแบตหมดนะ
ไม่ค่อยจะพูดเอง ไม่ค่อย
จะเกษียณใช่ไหม
ใช่
เสียปีหน้าแล้ว
ให้ถามคนขับดีกว่าเพราะว่าเขาสนิทกับคนขับ
เสียปีหน้า
ดีใช่
เกือบตบกันอะ เกือบตบกันนะ ก็จะยืนให้ตบไงแล้วก็พอตบเสร็จแล้วก็เลยเราไปแจ้งตำรวจ เราก็ไปแจ้งตำรวจเพราะเราไม่ต้องเราไม่สู้อยู่แล้ว
เราต้องเอาตรงที่มีกล้องด้วยนะเราจะได้มีหลักฐาน
หลายปีแล้ว เราไม่สู้ไง แต่เราแจ้งความอย่างเดียวให้มันเสียตังค์อย่างเดียว
เฮ้ยเรา เราต้องเอาตรงที่มันมีกล้องจะได้มีหลักฐาน
ใช่ ห้องตั๋วมันก็มีกล้องอ่ะ
ต้องเอาหน้ากล้องเลย
ผู้โดยสารอ่ะเขาพูดมาไอเราอ่ะไอเราก็บอกว่าโอ้ไม่ทราบหรอกค่ะ
ไม่มีใครรู้จักเขา
อืม
ไม่มีใครเอา
โอ้นอกจากพี่เอก
สงสัยแล้ว ไอตรวจสงสัยแล้ว
นะ
ตอนนี้เขานอนอยู่โรงพยาบาลพูดได้แค่นี้ เนาะ
สองสามนี่ สองสามชัดกว่า ไม่ไม่ใช่เขาเปลี่ยน
คนขับเขาก็บ่นนะ ขึ้นกับใครขึ้นกับสุกัญญาเขายังบ่นเลยสุกัญญายังบ่นเลย มันเสียปีหน้า
ส่งงานอ่ะ
เจ็ดโมงครึ่งส่งแล้วไงเรากี่โมง
ส่งงาน แปดโมงกว่าแล้วก็
แล้วก็ลูก
ใช้ยกเลิกถึง
นะ
แน่นะ
โอ้โหพูดเรื่องงานลูก
ก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนยกเลิกถึงก็ใกล้เก้าโมง
นี่ไงนี่ไง คนนี้ใช่ เป็น เป็นอะไรคะไม่รู้ที่บอกข้อมือ แล้วก็นั่งเขาเขาบอกมันดังไงที่ที่ทำที่ทำไม่เห็นดังเลย นี่แต่เห็นอันเนี้ยเขาประกาศเลยนะแต่เขาก็โป๊ะรู้ยกแค่นั้น
ตอนนี้เห็นแล้วกัน
เนี่ยข้าวมันไก่นะเอา
แต่อันนี้เออรู้สึก
ฮะ
ข้าวมันไก่เปล่า
ว่าอันเนี้ยดี ท่าที่สองนี่ไงเห็นไหมถอดเสื้อ
ใครอ่ะใครทำอ่ะ
ไอ้หนิงเออแต่มันไม่มีมันไม่มีไก่
ถอดเสื้อรู้ไปข้างหลังเลยข้างหลัง
ข้าวมันไก่เปล่า
เนี่ยเราบอกทำแค่นี้เองถอดเสื้อแค่
ไม่ใช่หรอก เบื่อแล้วข้าวมันไก่
อืม
เออแต่รูปรถ
ไม่น่าไม่น่าจะใช่อะ
รูปรถขุดมาส่งกันหมดแล้วเหลือ
ทำอย่างอื่นเถอะ
อืม
แต่ลูกค้า
แต่ขาหมูอร่อยนะเว้ย
เออ นะ
เออ
ขาหมูนานๆกินทีอร่อย
ก็กินได้ไม่แพงหรอกสี่สิบห้าบาท
อร่อย ไม่แพงหรอก
ก็
เยอะด้วย
อร่อยอิ่มอ่ะ
อืมเยอะด้วยน้ำเนื้อมันอร่อยนะ
อืมทำอร่อย
ต้อง ใส่จานแล้วก็กินต่างหากนะ
โอ้ใส่จานเอาขาหมูจานหนึ่งเนี่ยเหรอ
เออข้าวสองจาน
เออ
อร่อย
ได้
แพงหรอก
อันนี้ไม่ได้ถ่ายไปเผยแพร่ที่ไหนใช่ไหม
ระวังระวัง
อะไรครับ
เนี่ยที่ถ่ายวิดีโออยู่
อ่า
เอาไปลงในกลุ่มรถเมล์หรืออะไร
อันนี้ลง ยูทูบครับ
อ๋อ
ทำช่องอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าตัดเสียงออกใช่ไหม
ถ่ายเป็น ผมไม่ได้ตัดนะครับ
อ้าว
ปกติก็ไม่ได้ตัด
อ๋อแต่ละถ้าเป็นรถเมล์อย่างเงี้ยเราต้องขออนุญาตก่อนนะ
อ่า
อ่าแต่มันไม่ติดหน้าใครเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ตัดเลยไอ้คลิปเรียวๆเลยใช่ไหม
ได้ได้แล้วก็เราซื้อบ้านตอนแรกก็ดี
เรียวๆเลยครับ
เนาะ
ถ้าเราซื้อบ้านตอนแรกก็ดีแล้ว
แค่ใส่รายละเอียดเส้นทางเฉย
เออ
แต่ซื้อบ้านก็ต้องอยู่อย่างนี้
เขาไปลง
เขาตัดสินบอก
เขาไม่ตัดอ่ะ เขาต้องขออนุญาตก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้ซื้อไม่ทันเลยเนี่ย เอา
อืม
ซื้อไม่ทันแล้ว
เหรอ
บ้านอ่ะ ก็อีกสองปีหกเกษียณเนี่ย
เขาบอกว่า
ต้องขอต้องขอ
ทำไมอ่ะ
ซื้อบ้านไง
อนุญาตนะ เวเวลาไปสถานที่อย่างนั้น
อ๋อ
นอกจากซื้อสด
ไหนเลย ต้องขออนุญาตเออ
ใช่ไหม
เออ
เพราะเขาก็จะได้ยินเสียงเรา
ได้เลยค่ะ
เดียว
ได้
ครอบครัว
เดียวไม่ค่อยเสียงไม่ตัดอะ เสียงไม่ตัด
ใช่
ใช่
สองแรงสามวันนั่นน่ะ
นะ
สองแรงสามวัน
เออไปออกวันที่สิบสองวันหนึ่ง
เออ
ลาปากเลย ถึงจะกินให้เปรมเลยวันที่สิบสองอ่ะ มันไปออกวันที่สิบสองวันหนึ่งอ่ะสองแรง
อืม สองเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ มันออกสักเดือนนี้เราเราเราได้กี่วัน
สามอ่ะ
สามมันออกหมดเลยเหรอยี่สิบเจ็ดหมดเลยเหรอ
เออ ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
งงว่ะ
ยี่สิบเจ็ด
แต่ว่าแบงค์นั้นอ่ะมันมันเสียระบบ
นี่ดูสลีปเลย
แต่เขาไม่
ดูดูแต่เหลือยอดสุทธิ
หักสามพันกว่าในกองทุนเกต
อ้าวหักมันก็เป็นเงินเรา
ในของเราเองเออของเรา
พอ
ฝากเก็บไว้
พอเราเกษียณเราก็ได้เยอะ
เออ ฝากเก็บไว้
ก็เหมือนไอ้ศักดีอ่ะไอ้ศักดีต้องแปดแสนนะตอนเนี้ย
ไม่มีคุยจะไปเชื่อมั้ง
เขาบอกแปดแสน ใครเชื่อก็ออกลูกเป็นลิงแล้ว
เองเองก็โอ้ทำมาโอ้ลูกพี่เก้าแสนมั้ง
เออ
พี่เก้าแสน
ก็มันพูดนานแล้วมันพูดนานแล้วมันบอกว่าตอนเนี้ยมันได้แปดแสนกว่าแล้ว
เออ
ช่วงที่มันลาออกอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ปะ ช่วงที่มันเครียดอ่ะทะเลาะกับเมีย
เดี๋ยวก็ออกอีกเดี๋ยวก็ออกอีก
นั่นแหละ มันบอกว่า ได้แปดแสนกว่าแล้วแต่เขาใครวะลูกอ่ะ ลูกมันอ่ะไม่ให้ออก
ต้องบอกเขาว่าไม่ ไม่ใช่แค่นั้น
มันก็ได้เยอะราวๆหกหกเจ็ดแสนเนี่ยได้
เราจะ คือต่อให้แบบไม่ได้ขอ
แต่แปดแสนไม่ถึงหรอก
แล้ว
อนุญาตเลยมันก็ต้องตัดเสียงของ
รู้ว่ามันขี้คุย
คุย
คุยทับมันดิ มันคุยนานแล้ว
อืมเองก็คุยทับมันเลยลูกพี่จะเก้าแสน
ไม่ได้พูดอะไรมาก
เออ
มันไม่ได้ ลดสาธารณะแต่ว่าอย่างเวลาเราประกาศสิ่งนึงก็บอกอันนี้ไม่ได้เลย
สองหมื่นสองแน่ลูกพี่รับสองหมื่นสอง
ไม่ได้ใช้อะไร
เดือนเดือนหนึ่งหายเงินหายไปสามพัน
เออได้
ถ้าไอเมย์ให้เดือนหนึ่งหายไปพันเจ็ดอ่ะ
สามพันห้า
พันเจ็ดสามสิบอ่ะ
ได้มีเขาให้อยู่แล้วเออ
แต่ไอเมย์ให้ พี่ชายเขาไม่โกหกหรอกเขาไม่ เขาพูดเขาไม่นี่ครับเขาไม่โกหกหนูหรอก
ผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว
ไอดีอะไม่ได้
ไอ้ดีมันน่าจะน่าจะให้นะไลน์ไปมันไม่
อันนั้นแบบ
โทรไปมันก็ไม่นั่นหรอก
อันนั้นต้อง
ไม่รับ
แต่รีวิวสถานที่แบบ
โทรไปก็ไม่รับ เมื่อวานหนูก็โทรไปไม่รับ
เขาไม่แต่ว่า
เหรอ
อืมไม่สามารถติดต่อได้ ช่างมันเถอะ
ไม่หนูแต่น้อยๆ
ไม่ยกให้หรอก
คนพวกนั้นน่ะส่วนใหญ่จะตัดเสียงไม่พากย์เสียงเยอะ
นี่น่าน่าจะเดินน่าจะไปหาที่ท่าเลย
แต่ถ้าเขาไปลงรีวิวก็มีเสียงทำไม่ได้
ท่าตรงไหนท่ามัน
พอไปพากย์เสียงหมดแล้วอะคนจะไปลงรีวิวอะ
สุดสายแปดสิบ
ส่วนใหญ่เขาจะพากย์เสียง
เออ
อยู่จอดที่อยู่ที่เดียวกันนะวัดศรีนวล
เสียงก็มีเสียงรอบข้าง
หน้ารถเมล์หน้ารถเมล์ใช่ไหม
อืม จอดจอดที่เดียวกันน่ะดีถ้ารถสองแถวอ่ะวัดศรีนวลน่ะ มีแต่สวนรัก ไปทางบ้านยายหมายอ่ะ โคตรลึกอ่ะบ้านยายหมายอ่ะบ้านยายอร่อยอ่ะ
เรากำลังติดสองร้อยหกสิบ
อืม ใช่ ที่ก็
สองหมื่นห้า ได้อีกสองขั้น
นะ
เราได้อีกสองขั้น
ไม่ได้แล้ว
เองตันแล้วไม่ได้แล้ว
คนขับตันสามหมื่นเจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้ เศษอ่ะเท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้ว เจ็ดพัน ห้าร้อยเออ ใช่คนขับ กระเป๋าสามหมื่นแปด
เออ
แปดร้อยเก้าสิบบาท เจ็ดพันคนขับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เราไม่ถึงสามหมื่นห้า ได้เท่านี้ก็พอแล้ว อยู่อยู่ยันผมก็เสียก็ดีแล้วมาวะ
ฮะ อืม
เดี๋ยวข้าพาไปเที่ยว
เก่งแล้ว อยู่ได้ถึงเกษียณนะ
อืมเก่งเลย
โอ้แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็หกแปดเดี๋ยวพอหกเจ็ดใช่ป่ะขึ้นหกแปด แป๊บเดียวไม่ได้ นานมากมาย
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวทะเล
เขาก็ไม่พูดถึงเลยนะเว้ย
ไม่พูดโทรมาเมื่อกี้ไม่พูดเลยเห็นไหม
เออ เออหนูก็ฟังอยู่
ไม่พูด ไอเราจะพูดตรงเลย
ไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูด
เขาคงไม่เอาแล้วแหละดูแล้ว
อืม
โทรบอกอาการให้เรารู้ว่าหลานไม่ให้ไง
ไม่เอาหนูแล้ว
เออ
หนูก็ไม่เอา ฮะ โรงพยาบาลรามานะคะ สิบเอ็ดบาท ไม่เอาไม่ได้เอาหนูว่าไม่เอาอยู่แล้วไปหน้าลีค่ะ
เรา
ของป้ายกดกิ่งนะคะ
เปล่าค่ะแต่หนูก็ไม่รู้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่กดเบรกแรงแล้วมันค่อยไป
เราก็บอก
หนูอยู่ได้ ไม่ได้ซีเรียสเลยพี่
เออไม่ต้องไปซีเรียสไม่
เราก็ขู่
ไม่ซีเรียส
เอาก็ไม่เอาอยู่คนเดียวที่
เราไปขู่
ไม่เอาก็ไม่เอา
ดี
ใช่ก็ก็ไม่เคยมีใครอะ
ไม่เอาหนูก็ไม่ได้ตายนี่
ว่าเรา
เหมือนไอ้ที่มันถ่ายมาลง TikTok
ไม่ได้ชักดิ้นชักงอนี่
ว่าที่พระ
ไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยเรื่องแบบนี้
ถ่าย เราเขาก็อยู่ตรงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนขับนั่งรถไม่ใช่ป้าย เขาบอกว่า
กินอิ่มนอนหลับอยู่กับเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่
ผม ขึ้นมาฉี่หน้าเมีย เขาก็หลับผมไป
สบาย
เออ มันเป็นอย่างนั้น
แต่ไอ้ที่ออกจากชีวิตไปออกจากบ้านหนูไปไม่โอ้โห ตังหนูก็มี
แต่แต่
ไม่ได้เป็นหนี้ใครเป็นหนี้พี่คนเดียวพันหนึ่ง ใช่ ได้เดือนหนึ่งเหลือหมื่นกว่าบาท มีก็ขอมีเอาร้อยสองร้อย
อืมต้องถามคนนี้ใช่ไหม คนนี้คนที่มาดูด้วย ก็ของที่วันนั้นที่ขึ้นรถเมล์ ไม่สบายโอ้โอ้นะคือ ไม่หาหมอแล้วตรวจไม่เป็นเขาปัสสาวะตรวจแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดอันดับแรก แม่ง ที่ สามค่ะ โอนไป ออกมานำ
ไม่เอาแล้วดูก็รู้แล้ว
อืม ไม่เอาดูแล้วไม่เอา
ผู้โดยสารขึ้นตรง
อืม
โทรไม่ถามเลย
นะ คนขับ
เนี่ยเราจะบอกเขาว่าไม่ต้องให้มาแล้วล่ะ เดี๋ยวที่แปดให้มาไม่ต้องให้แล้วนะ
เขาเดินที่โผล่มา ก็ได้ยิน
มาสองคน
ปล่อยเงินกู้ ลุงบอกปล่อยเงินกู้
เออ
แต่นี่เขาบอกว่าเขาจะไม่เอา
เล่นแชร์เล่นแชร์ ลูกเขาก็เล่น ดีนะ เขาเล่าให้หนูฟังเล่น
เล่นเขาก็เล่นแหละ
ไม่แต่วันนี้ไง
แชร์
เขาเล่น
วันนี้เขาบอก
ทั้งแชร์ในอู่ทั้ง
ถาม
แชร์อะไรอ่ะ ไอ้ตุ่มอ่ะ เหลือห้าพันอ่ะ
ยังไงนะ ไม่ขับรถค่ะ ไปได้ไปได้ไปได้
แต่ถ้าลงเพราะอากาศมันร้อนกว่า
ไม่ถามไม่อะไรใช่ป่ะ
อืม
ขนาด
ไม่ได้ขอ
ขนาดแบบ ติดที่มีช่วงนึงไม่ติดเรื่องหน้าผมนะ
ก็นี่ไงไง ส่วนตัวเขาตั้งให้ค่ะ
เสาวรีลงประตูหลังนะคะผู้โดยสาร
เนี่ยเขาถามไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยเขาถามแล้วขึ้นกับใคร
อืม
ไม่มา
ก็ไม่ยอมไปกับเขาไง
ลงประตูหลังได้เลยนะคะ
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดนะ
รอ
ไม่มองเลยอ่ะ
ไม่มองไม่เป็นไรไหลไปรอจอด
โบกมือให้ไปขึ้นนู่นแล้ว
ไปเลื่อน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 
นู่นนู่น นู่นไปขึ้นนู่น เห็นไหมมันมีแถว
ขึ้นประตูหน้าเลยค่ะขึ้นประตูหน้าได้เลย
ขึ้นแถวอ่ะมีแถวไปวัดท่าพระ ไปค่ะ ไม่ผ่าน